เศรษฐานายกรัฐมนตรีร่วมแสดงความยินดี แอนโทเนียโพซิ้ว หลังคว้ารองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งบนเวที Miss Universe สองพันยี่สิบสาม วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเวทีการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ก็ได้จบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย โดยสาวงามจากประเทศไทยอย่าง แอนโทเนีย โพซิ้ว สามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งไปได้ ส่วนตำแหน่งผู้ชนะเลิศในปีนี้ได้แก่สาวงามจากนิการากัว ที่สามารถคว้ามงกุฎไปครองได้สำเร็จ แถมยังถือว่าเป็นมงกุฎแรกของสาธารณรัฐนิการากัวอีกด้วย ล่าสุดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้มีการร่วมแสดงความยินดีกับแอนโทเนียโพซิ้วในการประกวดครั้งนี้ว่าขอแสดงความยินดี ชื่นชมและขอบคุณคุณแอนโทเนียโพซิ้วที่ทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยได้เป็นอย่างดีมากครับ จนสามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ชุดแต่งกายประจำชาติ เทพธิดาอาณาจักรอยุธยา งดงามโดดเด่นมากจริงๆครับ เสริมสร้างความเป็นไทยได้ไม่มีที่ติจริงๆครับ ยินดีด้วยมากๆครับ ทั้งนี้ชุด เทพธิดาอาณาจักรอยุธยา ได้รับแรงบันดาลจากรูปปั้น พระแม่ธรณี ในช่วงยุคอยุธยาที่สามและสี่ของอาณาจักรสยามที่มีอยู่ในช่วงทศวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบแปด พระแม่ธรณี เทวีแห่งโลกหรือพระแม่ธรณีในประวัติศาสตร์ศาสนาพุทธในไทย ถูกนับถือเป็นอย่างสูงและได้รับการบูชาตลอดประวัติศาสตร์ชาติไทย พระแม่ธรณี มักถูกสร้างรูปแบบให้เป็นเทวรูปที่สวยงามมีผมยาวและมีน้ำศักดิ์สิทธิ์เก็บไว้ในผม ซึ่งน้ำที่ไหลออกมานั้นในที่สุดจะบำรุงโลกมนุษย์ด้วยน้ำที่มั่นคง ตามที่ธรณี หมายถึงโลกหรือดิน นั้นกล่าวถึงความเชื่อว่าเธอสถิตอยู่ในดินที่เธอทรงประทานความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ซึ่งเธอเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติต่อมนุษย์ และแสดงถึงการปกป้องผืนแผ่นดินและความรุ่งเรืองที่คนไทยจะให้ความเคารพบูชาเสมอมา การแต่งกายและเครื่องประดับถูกสร้างให้เหมือนกับรูปปั้นจากอาณาจักรอยุธยา จิวเวลรีรวมกับการใช้เส้นลวดสอดดิ้นถักทอด้วยมือ และใช้หินสีและอัญมณีที่มีค่าเพื่อสอดคล้องกับข้อมูลทางธรณีวิทยาและผ้าที่สวมใส่ ที่บันทึกไว้จริงจากสมัยนั้นและนี่คือความภาคภูมิใจของชาติ สัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองทั้งในด้านวัฒนธรรมและธรรมชาติ เทพธิดาแห่งอยุธยา สำหรับรายละเอียดผู้ออกแบบการแต่งกายการแต่งหน้าและอื่นๆมีรายละเอียดดังนี้ ดีไซเนอร์ at คาโมโรส Makeup at Makeup Mario Hair at bank so hair Style Director at S บริวัต